เฮ้ยผู้ร้ายหายไปไหนหมดแล้วอ่ะ เป็นไรอ่ะ
ไม่ต้องถาม อีควายนี่เสือกทุกเรื่อง
ต้นตีนไอ้ตัด
A lo que yo vine fue a esto.
มึงมาเนี่ย เฮ้ย ผู้ร้ายหายไปไหนหมดแล้วอ่ะ เจ๊พี่เปรี้ยว มึงมาหาเรื่องใช่ไหม ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ ลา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  เฮ้ย กูจะฆ่ามึง ลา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 
เร็วๆ
เท่เลย
เดี๋ยวมึงจะโดนดี อีนี่ไม่เคยโดน
อะไรอ่ะ
ทิกเกอร์โยก
นี่มึงปัญญาอ่อนหรือเปล่า